สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับมาดามสโลนะคะ หน้าหน้าเพจ สอนรักนะ ก็มันเป็นเพจใหม่เนาะ ตื่นเต้น มาดามก็ตื่นเต้นนะคะ มาดามเป็น <laughs> ที่จริงว่าจะอัดคลิปลงให้ แต่ ไม่ได้ ฉันต้องมา ฉันต้องพูดเรื่องนี้เอง อ่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะที่ มารับชมนะคะ หน้าเพจสอนรักของเรานะคะ แล้วก็มาย้อนหลังนะคะ ไม่ก็ติดตามได้ทั้ง TikTok แล้วก็ทั้ง YouTube นะคะ สอนรักนะคะ พิมพ์เป็นภาษาไทยเลย หรือเป็นภาษาอังกฤษได้เลย S O N นะคะ L U X นะคะ สอนรัก นะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ มีหัวข้อหนึ่งนะ ตามนี้เลยนะคะ สามเหตุผลที่ทำให้คู่รักเลิกกันนะ วันนี้มาดามก็อยากจะ อ่า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ดังไปนิดนึง ไม่ <laughs> อยากจะบอกว่าเออชอบเพลงแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าผ่อนคลายดีนะ ก็สามเหตุผลที่ทำให้ ผู้หญิงหลายๆคนหรือคู่รักหลายๆคนนะ เลิกลากันไปมี สามข้อ สิ่งที่มาดามอ่ามันลำเลียงมาจากชีวิตของมาดามเองนะคะ ก็ ถามว่าไม่เคยผ่านเลยเหรอ ก็ไม่ใช่นะคะ ตอนนี้ก็อายุ สี่สิบ แล้วนะคะ สี่สิบ กว่าๆแล้ว ก็ผ่านเรื่องราวร้อนหนาวนะคะ เย็นอุ่น นะ มันก็ผ่านกันมา และยัง อู้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ก็ติดตามกันได้นะคะ ณ เพจนี้นะคะ ที่จะเปิดโลกของคุณ โลก โลกของความรักนะคะ ที่จะทำให้คุณว้าวนะคะ รัก รักในแบบที่ใครอีกหลายๆคนออกแบบได้ บางคนออกแบบไม่ได้ ส่วนมากออกแบบไม่ได้ แต่เราสามารถออกแบบความรักที่ดีงาม ของเราได้นะคะ สามเหตุผลที่ทำให้คู่รักเลิกลากันนะคะ ข้อแรกค่ะนะ ข้อแรกนั้น ไม่เกรงใจกัน สังเกตนะคะ สังเกต ความรักแรกๆ ย่อม จะมี เขาเรียกว่าเป็นโลกสีชมพู เอาง่ายๆ เอาง่ายๆนะคะ <laughs> นะคะ มันเป็นอะไรที่เป็นโลกสีชมพูเนาะ เขาว่าดี เขาชี้นก เราเป็นนก เขาชี้ไม้ เราเป็นไม้ เข้าใจปะ โอ้ ทั้งเขาและเรา นะคะ ต่างคนต่างหลง หลง เขาเรียกว่าหลงละเลงในอารมณ์แห่งความรัก เช่น ในสิ่งที่เรา ที่จริงอะเราไม่อยากกินอีตัวนี้หรอกนะไม่อยากกิน เอ๊ะแต่ทำไมเวลาอยู่กับเขาแล้วเรากินได้เข้าใจปะมันมีความตอแหลมันมีความมันมีความที่เออกูกินได้ขอให้อยู่กับเธอขอให้อยู่กับมึงเข้าใจไหมแต่ ข้อสองนี่สินะคะคือการที่เรารักกันไปนานๆเนี่ยเราจะไม่มีความเกรงใจกัน ลองสังเกตนะลองสังเกตคู่ของตัวเองดูนะคะว่าเป็นไปตามที่มาดามบอกหรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่ เคยล้มเหลวมาก่อนและอยากส่งต่อให้ใครอีกหลายๆคนที่เขากำลังจะเจอหรือเจออยู่ เนาะบางคนอาจจะยังไม่เจอ ก็เอาวิธีการแก้ไขไปปรับใช้ได้นะการทำให้เราไม่ได้เกรงใจกันเลยนะคะเขา ด่าเขาบ่นเขานี่คือเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ทำให้เขา เออความเบื่อเริ่มมาถูกต้องค่ะโอ้โหน้องทิพย์เก่งมากๆเลยค่ะนะคะ <laughs> เพราะว่าอันนี้ก็จะไปลงใน YouTube ด้วยนะคะ <laughs> นะคะเออความเกรงใจมันเริ่มหายไปนะคะยิ่งเราอยู่ด้วยกันทุกๆวันนะคะการเกรงใจการอ่าเขาเรียกว่า การเกรงใจเนี่ยมันเป็นสิ่งมันเป็นอะไรที่เป็นอะไรที่สำคัญมากๆสำหรับคู่รักนะคะการเกรงใจ การให้เกียรติเขาและเขาก็ต้องให้เกียรติเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตัวเราเองมนุษย์ส่วนมากนะคะมนุษย์ส่วนมาก ชอบ ความเกรงใจ ชอบการที่เอาใจใส่ถูกต้องไหมอ่าไม่ต้องว่าใครหรอกนะคะตัวมาดามเองนะคะ ตัวมาดามเองชอบความเกรงใจชอบความเอาใจใส่อย่างมากๆเลยนะคะอ่าข้อต่อไปค่ะไม่เชื่อใจ ยิ่งเราอยู่กันไปเราอยู่กันไปเราไม่เกรงใจกันเราเริ่มไม่เชื่อใจกันโดยเฉพาะผู้หญิงถูกต้องไหมโดยเฉพาะผู้หญิง เออโทรไม่รับนะคะแชทไม่อ่านนะเออไลน์ไม่ออนอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งมันอ่าส่วนมากคนส่วนมาก นะคะ <laughs> คนส่วนมากนะคะเขา ผู้หญิงส่วนมากเนี่ยยิ่งอยู่กันไปนะคะกับคู่รักนะคะ เขาจะ ไม่มีความเกรงใจยังไม่พอนะคะไม่มีความเชื่อใจให้ให้อีกกลับบ้านช้านิดนึงก็ไม่ได้โทรก็ไม่รับอะไรเงี้ยเขาก็ยิ่ง เกิดอารมณ์ฉุนเฉียวนะคะ ก็ไม่ว่าใครว่าใครเคยเป็นนะคะมาดามเคยเป็นนะคะจิกเขาตลอดโทรหาเขาตลอดนะคะอยู่ไหนยังไงยังไงต้องบอกรายงานฉันตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งมันเป็นความไม่เชื่อใจและอีกฝ่ายหนึ่งก็จะเกิดความรำคาญอ่าเห็นไหมคะมันมีความต่อเนื่องกันค่ะทุกคนค่ะมันมีความต่อเนื่องกัน ไม่มีความเกรงใจไม่พอไม่มีความเชื่อใจอีกกูไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเราเราก็ไม่อยู่ถูกต้องไหมอ่ะนี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะคะข้อสามค่ะจากความไม่เกรงใจไม่เชื่อใจสุดท้ายคือความไม่เข้าใจ ตัวผู้หญิงหลายๆคนนะฮะไม่มีความเข้าใจในเรื่องของผู้ชาย เข้าใจในเรื่องของผู้ชายหมายถึงธรรมชาติ เข้าใจไหม เข้าใจถึงธรรมชาติของผู้ชายและผู้หญิงอย่างน้อยเราต้องเข้าใจ มาดามบอกอยู่ตลอดเวลาเลยทุกไลฟ์นะจะบอกไว้เลยว่าการที่จะที่ตัวเราจะรักใคร เข้าใจปะ เราจะรักใครเราจะเข้าใจใครเราจะเห็นดีงามกับใครหลายๆไม่ต้องนะคะไม่ต้องไปก้าวก่ายเขาไม่ต้องไปสารแหน่เรื่องของใคร จงรักตัวเองให้ได้ รู้สึกดีกับตัวเองให้ได้ เข้าใจตัวเองให้ได้ก่อน สามอย่างเนี่ยถ้าคุณรู้ใจตัวเองเข้าใจตัวเองรู้สึกดีกับตัวเองได้ก่อนคนอื่น คุณจะเจอสิ่งที่ดีนั่นแหละที่เขาเรียกว่ารักที่ออกแบบได้ ไม่เชื่อมาดามใช่ไหมขนลุกหรือเปล่า ลองทำตามดูสินะเออต้องเข้าใจก่อนว่าธรรมชาติของผู้ชายนะคะธรรมชาติของผู้ชายธรรมชาติก็คือธรรมชาติเขาถูกสร้างมาเพื่ออะไร จุดจุดจุดถูกต้องไหมเขามีจุดจุดจุดเพื่อที่จะจุดจุดจุด อืมและผู้หญิง เกิดมาเพื่อสร้างเกิดมาเพื่อ เข้าใจปะ เออ ไม่ต้องพูดอะไรมากมาย เราเห็นเรารู้เลยว่าผู้หญิงกับผู้ชายเกิดมาเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นแล้วผู้ชาย เขาคือสิ่งที่ไม่ละเอียดอ่อนเขาเกิดมาเพื่อความหยาบกร้าน เพื่อที่จะเป็นอะไรรู้ป่ะ ฟังดีๆนะ เขาเกิดมาเพื่อสิ่งที่เรียกว่า เขาเรียกว่าการปกป้อง ปกป้องเรา ปกป้องในสิ่งที่เรียกว่าเฮ้ยอันตราย อ่ะดูอบอุ่นไหมฟังแล้วอบอุ่นไหมอ่ะเข้าใจไหมเออ ผู้ชายเกิดมาเพื่อสิ่งพวกนี้ เครื่องยนต์เอ่ยนะต่อสู้เอ่ย เออ นี่คือสิ่งที่ผู้ชายเกิดมาเพื่อ ผู้หญิงเกิดมาเพื่ออะไร เอ้ยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้องทิพย์ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เออ ผู้หญิงเกิดมาเพื่อความละเอียดอ่อนผู้หญิงเกิดมาเพื่อความสวยความงาม ผู้หญิงเกิดมาเพื่อ เพื่อ ทำให้โลกนี้ และสิ่งต่างๆดำเนินไปด้วยความที่ ด้วยความราบรื่นจริงไม่จริงถ้าใครเกิดมาประมาณสักสามสิบ ใครที่อายุประมาณสามสิบ ต้นๆจะเริ่มรู้แล้วว่าผู้หญิงเนี่ยถ้ามีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัว จะนำพาครอบครัวจะนำพาเศรษฐกิจจะนำพาทุกเรื่องราวในชีวิตของโลกใบนี้ มันไปด้วยอย่างราบรื่น เพราะผู้ชายเขาต้องทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะทำให้ผู้หญิง เล็งเห็นแล้วว่าเขามีความสำคัญจริงไม่จริง อันนี้มันเป็นมันเป็น ชีวิตของมาดามจริงๆและอยากส่งต่อเพิ่งยี่สิบห้าค่ะโอ้โหต้องฟังเลยนะลูกนะคะต้องฟังเลย รักมีได้นะคะแต่อย่าให้รักทำลายเรา รักมีได้แต่อย่าให้รัก สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเรา ใจเรา นะคะ เออ ผู้ชายถูกสร้างมาเพื่อ เขา ลองสังเกตสิ ถ้าไม่มีผู้หญิงผู้ชายจะไม่ยอมทำอะไรหรือบางคน ทำเพื่อผู้หญิงอีกคนหนึ่ง เขาทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อผู้หญิงอีกคนหนึ่ง อย่างเช่นอาจารย์บัณฑิตเงี้ย ที่มาดามไปติดตามอยู่นะคะเขาทำทุกอย่าง เป็นอ่าเขาเรียกว่าวิทยากรระดับโลกระดับโลก เพื่อครอบครัวของเขาเพื่อผู้หญิงชื่อแมรี่ ซึ่งเป็นภรรยาของอาจารย์บัณฑิต เออเห็นไหมเขาทำทุกอย่าง เขาทำสุดหัวใจเพื่อผู้หญิงคนนี้ เออไปฟังประวัติของอาจารย์บัณฑิตก็ก็เข้าใจแล้วว่าเออทำไมเขาถึงรักกันได้ได้อย่างแบบดูอบอุ่นดูแบบโอ้โหแค่ดูอ่ะฉันยังรู้สึกแบบ นี่ความรักจริงๆอ่ะเข้าใจปะ มาดามรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ แล้วพอ อ่า ความรักมันคือผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยนะคะมาดามจะบอกว่าถ้าเรา คือถ้าสองอย่างเนี่ยนะคะมันไม่มันไม่ เดินไปในสถานะที่เรียกว่าเส้นขนาน มันจะไม่มีทางที่จะทำให้อะไรที่มันสำเร็จขึ้นได้มันจะไม่มันจะไม่ทำอะไรได้แบบมันจะไม่ราบรื่นอ่ะเอาจริงๆในชีวิตจริงๆอ่ะนะ มันจะไม่ราบรื่นคนนึงงอนคนนึง แข็งคนนึงโอ้แข็งกับแข็งไฟกับไฟอย่างเงี้ยนะคะมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะมันอยู่ด้วยกันไม่ได้เลยมันทำให้ เอ่อเรื่องยิ่งบานปลายเรื่องยิ่งหนักข้อขึ้นนะ มาดามขอฝากไว้เท่านี้นะคะก็ถ้าใครมีคู่นะคะหรือว่ากำลังคิดจะมีนะคะลูก คิดให้ดี ดีมากๆนะคะ อ่ามันคือหนึ่งชีวิตส่วนหนึ่งของชีวิตเรา โดยในฐานะของมาดามเป็นก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะอยากให้ผู้หญิงหลายหลายเล็กคนเลยนะคะที่กำลังวิ่งตามวิ่งตามหาความรัก ไม่ว่าไม่ว่าด้วยเนื่องจากอดีตตัวเองเคยมีปมแบบไหนอ่ะนะเราต้องมาพูดกันไลหน้านะคะ ต้องมีไลฟ์อีกแล้วแหละนะคะ ก็ ด้วยความที่ เนื่องด้วยตัวเองเนี่ยมีอดีตมีปมอะไรไม่รู้แหละนะคะ ตอนนี้เกินเลยอยากแบบโอ้ยโหยหาความรักเหลือเกินอยากได้ความรักนู่นความเล็กนี่อยากให้เขามาดูแลอยากให้อ้อนเขาทุกอย่าง สรรหาวิธีที่จะดึงดูดความสนใจจากผู้ชายคนเนี้ยเหลือเกิน มาดามเขาบอกเลยว่า โอ้โห หนูกำลังมีผู้มาจีบเยอะเลยค่ะ นะคะยินดีด้วยนะคะน้องทิพย์ที่ที่น้องทิพย์เนี่ยได้ได้ได้เจอเพจนี้นะคะมาดามก็สร้างมาเพื่อสร้างมาเพื่อจริงๆนะคะ เพื่อที่จะ อยากให้ผู้หญิงอีกหลายๆคนเนี่ยนะคะเขาหรือใครอีกหลายๆคนที่ที่มีความรักนะคะเพราะมาดามเชื่อเหลือเกินว่าความรักเนี่ยมันอยู่บนโลกใบนี้นะคะมันดำเนินให้โลกใบนี้สวยงาม เนาะเออขนลุกจริงๆนะคะ อ่า เมื่อมีความรักแล้วอะมาดามพูดอยู่เสมอว่าอย่าอย่าให้ ความรักทำร้ายเราอย่าให้ความรัก ทำลายเรา เนาะเรา จะช่วยกันนะคะใครที่มีปัญหาหรือมีข้อติชมอะไรนะคะทักทาง inbox เพจได้เลยนะคะก็มาดามก็ยินดีรับและก็ยินดีที่จะ ช่วยแนะนำละกันนะคะเหมือนกับว่ามาดามเป็นแม่อีกคน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเหมือนพี่เป็นน้องนะคะช่วยแนะนำว่าควรจะแก้ไขแบบไหนรับมือกับความรักแบบเนี้ยแบบไหนนะคะก็ไม่ใช่แค่ความรักหนุ่มสาวไม่ใช่แค่ความรักอ่าหญิงหญิงชายชายนะคะหรือไม่ใช่แค่ความรักครอบครัวพี่น้องอะไรเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะคะ เรามาร่วมกันแก้ไขแล้วก็ทำให้โลกนี้น่าอยู่นะคะมีเป็นโลกที่สวยงามมากขึ้นนะคะ จงอย่ามองความรักเป็นเป็นเรื่องที่ น่าเกลียดเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะพูดทำไมมันเป็นเรื่องข้างในมันเป็นเรื่องของผู้คนสองคนทำไมต้องเอามาพูดแบบนี้อันนี้มาดามขอเถียงยันขาดใจเลยนะ โดยเฉพาะมาดามเป็นแม่คนแล้วนะมาดามเป็นแม่คนแล้ว ความรักเนี่ย ไม่สมควรจะปิดบัง แต่เราสามารถพูดเป็นกลางให้ให้เขาเข้าใจหรือใครอีกคนนึงเนี่ยเขาเข้าใจ ว่าความรักอ่ะหรืออะไรอีกอย่างหนึ่งที่ที่กำลังจะทำอยู่เนี่ยมันผิดหรือถูกและควรจะ แก้ไขรับมือมันแบบไหนเออเข้าใจป่ะไม่ว่าคุณจะมีความอ่าไม่ไม่ ไม่ใช่ว่ามีปัญหาแค่ความรักหรอกแต่ก็มีอีกหลายๆคนที่ส่ง inbox เข้ามาถามมาดามว่าเออเรื่องอื่นเนาะเรื่องอื่นก็มีเหมือนกันนะคะอย่างเช่นว่ามีปัญหากับตัวเองค่ะพี่นะคะเป็นโรคซึมเศร้าค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เราก็ เราก็ตอบกลับไปด้วยความที่เรามีด้วยรักและปรารถนาดีนะนั่นแหละนะคะทุกคนก็ อ่ะจบไลฟ์นะเพียงเท่านี้นะคะเป็นเป็นเป็นไลฟ์ที่น่ารักมากๆนะ <laughs> น่ารักมากๆนะคะก็อยากจะให้หลายหลายๆคนนะคะที่กำลังเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่ที่มาดามกำลังบอกเนี่ยว่าสามเหตุผลที่ทำให้ ที่ทำให้คู่รัก แยกจากกันนะเลิกลากันไปมันเป็นคุณกำลังเป็นหนึ่งในสามสาเหตุนี้หรือเปล่าอ่าไปคิดทบทวนกันนะคะแล้วจงคิดอีกว่าเขามีข้อดีมากน้อยเพียงใดที่เราจะยอมแลกชีวิตหนึ่งชีวิตกับเขา อ่ะฝากไปเท่านี้นะคะมาดามไปก่อนแล้วราตรีสวัสดิ์ค่ะนะคะแล้วพบกันไลน์หน้าวิดีโอหน้าอ่าโพสต์หน้าโอ้รักกันนะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเพลงจบไปเมื่อไหร่ไม่รู้ <laughs>